สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันในช่อง Noey Art Queen ค่ะอ่าก็สงสัยว่า
มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดอยู่กับบ้านหลายผู้หลายคนเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
ทำไมเนยถึงมาอยู่ในรถ ค่ะ
นะครับ
ก็เรากำลังจะไปที่
ซอยจุปิ้งกันว้ายลาบก้อยซอยหานเพิ่นเอิ้นว่าเขากับสโลแกนลุงที่กินแซ่บกินนัวกินลาบวัวขัวไก่กับช่วงนี้ละนะช่วงที่วันหยุด
สยามกลการนะคะไปโรงเรียนเปียโนนะคะก็ เนยก็จะถ่ายว่าเนยเล่นเปียโนยังไงนะคะซ้อมเปียโนยังไงทุกคนก็จะ
หลายผู้หลายคนลูกหลานลูกเต้าอยู่น้ำกันหลายๆไปหิวซีนมาได้ตลาดนะจักสองสามโล
ได้ดูคลิปที่ถามไปแล้วนะคะว่า เนยอ่ะ เล่นเปียโนแล้วนะคะก็ เนยก็กำลังจะไปฝึกซ้อมเล่นเปียโนที่โรงเรียนสยามกลการนะคะทุกคน
นะครับมาเห็นได้อยู่แนวกินกัน กินกันฟังรายการเบิงโทรทัศน์บุญมาทีวี
อ่าก็กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะว่า
ฟังพี เอส ไอ ช่องหกสิบเจ็ดกันไป
รถมัน จริงๆมันก็ไม่ได้สั่นหรอกแต่มือเนยสั่นนะ
นะครับเด็กน้อยกะเอาเข้าไปทางเฟซบุ๊ก เด้อลูก
ก็เดี๋ยวเนยขอตัดไปตอนที่เราถึงสยามกลการก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ แป๊บนึงเซ็นเซอร์ก่อน
เขาเป็นหลานเป็นหลาน เจ้าอาวาสที่นี่เป็นหลาน หนึ่งเขาเป็นหลาน หนึ่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่เป็นหลานของเลย
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
เที่ยงสี่สองลูก
เที่ยงสี่สิบสอง
จ้า
โอเค
คนว่าตาม
ครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปกินข้าวก่อน
โอเคทุกคนแล้วก็นั่งรอสักพักหนึ่ง นั่งรอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวจะมีเสียงหอนมาเราก็จะเข้าไปเล่นกัน รอตาได้ก่อน เขาไปเอาของ เดี๋ยวรอตาในสักครู่แล้วนึงนะคะเขาไปเอาของ นี่ก็คือที่สยามกลการ เต็มไปหมด คนสวยคนงามเขาเต็มไปหมด เดี๋ยวรอตาในสักครู่แบบนึงนะคะก็ เดี๋ยวก็ ก็คลิปที่แล้วก็ตัดต่อให้นะคะในมีค่ะรีบมาบอกนะคะ วันที่ยี่สิบสามนี้นะคะเป็นวันพุธนะคะนายก็จะลงคลิปนะคะเป็นคลิปไปทัศนศึกษาไปที่ ปทุมนะคะปทุมธานีไปพิพิธภัณฑ์อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วค่ะ ก็ ช่องนายแอคซินก็จะมาบอกแค่นี้นะคะก็ช่วงนี้ก็จะอาจจะเปิดหน้าบ่อยนิดนึงนะคะก็หลังจากทำคลิปทัศนศึกษาเสร็จแล้วก็ จะปิดหน้านะคะก็อยากใช้การ์ตูน ค่ะก็เนยก็จะทำเป็นละครนะคะที่ต่อหลังจากทำทัศนศึกษาเสร็จนะคะก็รอก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะตาเลยมาแล้ว ไม่ใช่ตาที่เป็นลูกตาเลยนะคะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะ หมายถึงตาที่เขาเป็นพ่อของแม่เรา <laughs> เอ๊ะอ้าว เขียนอะไรไง ย้อนแสง ก็เราก็มาจะอยู่ที่สยามกลการนะคะ ก็ถึงแล้ว ก็เปิดคลิปมาก็อยู่สยามกลการเลยนะคะ ก็อาจจะเงียบหนึ่งนี่นะคะคุณตา นี่คือแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณตา คุณตาคะสวัสดีกล้องเลยค่ะ
ดีค่า
ฮะ
สวัสดีค่าแล้วไง
<laughs>
แม่ก็ต้องดูว่าตอนเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าถ่ายอย่างเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ใช่ไหม ก็เอาแต่เครื่องเครื่องเล็กอะ เครื่องที่โทรได้ ต้องเอาเครื่องเล็กไป โอเคไหม
แต่ไม่รู้จะส่งไงอ่ะ
ฮะ
ส่งไงอ่ะ
ส่งยังไง
<laughs> ส่งคลิปต่อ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 ไป
ไม่รู้ถ้าอย่างนั้นไม่รู้ถ้าอย่างนั้นมันต้องซื้อซิมนั้นใส่ ถ้าจะเอานั่นไปซิมมันไม่มีเครื่องนี้ไม่มีซิมเล่นได้ชื่อว่า Wi-Fi รถอยู่ที่บ้านมันมี Wi-Fi ใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่งั้นพวกนั้นต้องแชร์ hotspot ใช่ป่ะ
ใช่ โอเค ทุกคนคะก็ เราก็จะมาอยู่ที่ ก็บอกไปแล้วว่าอยู่ อยู่ที่ไหนก็บอกไปแล้วว่าอยู่ที่สยามกลการน้องไม่ก็พูดถึงตั้งหนาเนี้ย เนี่ย ก็เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งประมาณ สัก ถ้ามึงนะดูก่อนตอนกี่โมงอะ ตอนตอนกี่โมงอะคะ ตอนกี่โมง
หืม ตอนเนี้ย อีกสิบสองนาทีบ่ายโมง
อ่าอีกสักสองนาทีนะคะบ่ายโมงเราก็จะเข้าเรียนนะคะ อีกบ่ายบ่ายโมงก็นะก็จะเข้าเรียนนะคะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง ก็ยังไม่ได้กินอะไรมาเลยก็กินแค่เค้กคนเดียว <laughs> ไม่อยู่ท้องแน่นอนว่าง <laughs> ดูนะคะก็คือครูของเนยนะคะคนที่เขาใส่เสื้อสีน้ำตาลนะคะใส่แว่นสีดำก็จะเป็นคนโน้นนะคะ อ่ะก็ เนยก็จะ รอสักครู่นึงนะคะเดี๋ยวเนยขอตัดไปตอนที่ เขาเรียนเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับใครเอ่ย
อะไรนะ
วันนี้เรามาอยู่กับใคร
ฮะ
ครูวันนี้เรามาอยู่กับใครคะ
วันนี้เรามาอยู่กับใคร ใครอะ
ครูครูไม่ออกกล้องเลย
อ่า ก็มันนั่งอยู่ตรงนี้มันก็ไม่โดนกล้องเลยดิ อะไรมาคำ
ไม่ออกกล้องเลย ครูขี้อายเหรอ
ไม่ขี้อายหรอกก็มันอยู่นี่มันไม่โดนเองอ่ะมันก็นั่งตรงนี้จะไปนั่งตรงนู้นไงล่ะ
ครูก็ออกกล้องสิ
เออ
วันนี้เราจะมาเล่นเพลงอะไรกันคะ
เล่นเลยเพลงเปิดคราวที่แล้วถึงเพลงไหนล่ะ
ก็เพลงนี้ไงปังปังปัง
เอาเอาเอาถือเล่นเส้นซ่านหมด
ครูยังไม่บอกว่าเราเรามาอยู่กับใคร
ฮะ
ครูยังไม่บอกเลยว่าเรามาอยู่กับใคร
เรามาอยู่กับใคร
อืม
เราไม่อยู่กับใครล่ะ
ทุกคน ทุกคนเข้าใจที่ครูของเนยพูดไหม
อืมไม่เข้าใจหนูพูดอ๋อแจมเอ็นจีนี่
ใช่เราวันนี้เราจะมาเล่นเพลงแจมมินจี
อืมมาเล่นเพลงแจมเอ็นจี
อ๋อ
อ่ะครูครูเป็นคนเล่นให้ฟังก่อน
ใช่
อัดด้วยใช่ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้คุณครูเขามาเล่นเพลงอันนี้ให้เราฟังนะคะ
เออ
อ่าในขอเอากล้องเลย
ช่องทีวีพัง เออ
ทุกคนตบมือเลย
อะไร โอ้ยอ่ะ อ่ะลองสิ
ครูเล่นหรือนักเรียนเล่นกันแน่
กล้องพังเลย
ถึงแม้จะมองไม่ค่อยเห็นเปียโนเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเปียโนแป๊บนึง นี่คือเปียโนของเรา ดูร้านไม่เหมือนไม่เหมือนบ้านเนยบ้านเนยกากาก
เวลาเวลาเล่นหนูก็วางริมมือสิมันจะได้เห็นมือ
ไหนอะ
นั่นแหละเออมันจะเห็นมือเลยป่ะ
ไม่หนูโง่จัง
เอ้ยตั้งตรงนั้นสิเออตั้งที่นี่เออ มันจะเห็นคีย์เปียโนอ่ะ
เนี่ย
เห็นป่ะเห็นคีย์ป่ะ
เห็นแล้ว
เออ นั่นแหละ
หนูอยู่ที่บ้านหนูก็ใช้มุมเนี่ย
อุ้ยอย่าไปใกล้เกินไปดิถอยมาดิ
ตัวเองเดี๋ยวออกกล้องไม่ได้
ได้มันก็เห็นก็ขยับ เข้ามาทางนี้หน่อย นี่
กล้อง
ไม่ใช่ตกไปนี่อีก
โอเค ก่อนอื่นเราจะหักนิ้วก่อน
เออดัดนิ้วออกกำลังนิ้วก่อน เออจะได้เตรียมตัวต่อสู้
ต่อสู้กับเปียโนที่แสนจะลำบาก
เออ
เรียนชั่วโมงหนึ่ง
อ่าโอเค
มาทุกคนมาเรามาเริ่มเล่นกัน
มาแจม เอ็น จี เรียกให้เหมือนครูเลยประมาณนะ
ค่ะ มาทุกคนมาเริ่มเล่นกันเลย ท่าแรกนะคะเราทำแบบนี้ เนี่ยไม่มีแรงกดเลย ลืมท่อนนี้ ความจำคนไม่ค่อยดีนะ เนี่ยจะอัดสักประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะหนึ่งชั่วโมงก็ พอออดปั๊บบ่ายสองนะคะแล้วก็จะ <sighs> เล่นจะดี เล่นต่อ เมื่อกี้ผิดมันไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจำไม่ได้ เล่นกัน จะไปไหนไกล ฉันจำอะไรไม่ได้ อืม เอาให้นิ้วเจ็บมันไปข้างหนึ่งเลยค่ะ ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมากเจ็บคอ <laughs> คุณมาเจ็บคอ น้ำลายปุดด้วย มาเริ่มเล่นกัน ลืมแล้ว
ลืมแล้ว ไม่เป็นไรก็ต่อมาเอาใหม่เอาใหม่เพลงปิดปิดซะเนี่ย
ไม่ไม่จะจ่ายตั้งนาน
ฮะ
จ่ายตั้งวัน
อะไรนะ
ก็ถ่ายทั้งวัน
ถ่ายทั้งวัน
ไม่ใช่อะไรเป็นถ่ายถ่ายทั้งถ่ายทั้งวัน
อ่า เพลงสอบเล่นได้ทั้งสามเพลงแล้วใช่ไหมเหลือเพลงนี้ที่ไม่ค่อยคล่องใช่ป่ะ
ใช่
อ่าเล่นใหม่ดิเล่นใหม่ดิติดตรงไหนอย่าว่าไปนั่งดีๆนั่งไกลไปลุกก่อนลุกก่อน อืม ขยับตัวตรงหน้านิดนึงเออ ผิดอ่ะเอาใหม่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 
ผิดเหรอ
ผิดผิดผิดมือซ้าย เออ ได้ ตัวนี้ นี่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  นิ้วอะไรกับนิ้วอะไร นิ้วอะไรกับนิ้วอะไร
จำไม่ได้
สองกับห้า แล้วก็ เอออันนี้ก่อนดิ อืมสองกับห้าสองกับห้า สองกับห้า สองกับห้าไม่ใช่หนึ่งสอง สอง เออ อย่าอย่าให้มันขึ้นมาไม่ต้องให้มันขึ้น อ่ะ
โอ้รู้สึกว่ามันเริ่มไม่เห็นคีย์แล้วนะ
ไป
เย้
เอา
ก็หายไปอะครูมันก็เล่นอะ
เห็นแล้ว
เฮ้ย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 จะคว่ำจะคว่ำมองกล้องอยู่ มาค่ะแม่เอ๊ะ กว่าจะจัดมุมกล้องได้ครู
มือซ้ายผิดมือซ้ายผิดมือตรงเนี้ยตัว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 เนี้ย ได้ไหม ไปที่จะหยุดหยุดทำไมอ่ะ
เนี่ย
อืม กลับไปเหมือนเดิมสิ เหมือนเดิมสิ อ่ะกลับไปกลับไป ตื้อ กลับไปกลับไปตัวเดียวกลับไปตัวเดียว ตัวเดียวเออเออตื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อมีโซมีโซโซ เห็นนิ้วไหม มีโซ มีโซ อืมมี มีโซ มีเออ ฟาซีลาโซนมิโซนมิ ดีเรโดกดดิ อย่าไปเอียงไม่ต้องเอียง อืมอย่าไปยกสูงดิ อย่าไปยกสูงดิถูกแล้วเนี่ย เอ้า ตื้อดีดือ ตื้อตื้อน่ะผิดโน้ตอ่ะ สองดูตื้อดีดือ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อดือ ตื้อตื้อตื้อ สองสี่ลูก ก็ถูกแล้วเออเดใช่เล่นกดจมๆเลย จดให้จมคีย์
เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ก่อน
อ้าว เออเดเตอร์กดให้มันจมคีย์ใช่ถูกแล้วถูกแล้วเล่นให้มันตรงเข้ากับจังหวะมือซ้าย
โอเค
เออ
ว้าว มาทุกคนมาเริ่มเล่นกันบริหารมือแป๊บนึง โอ๊ย เอาไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ไม่ได้มันเกิดมันจับได้ไม่ได้อะ เดี๋ยวแม่มาด้วยนะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวมา
ได้หรือยังเล่นได้ได้เล่นให้ได้ลูกเล่นให้ได้ มันปิดก่อนเลยไม่มีสมาธิซ้อมลูกซ้อมก่อนเดี๋ยวค่อยอัด เร็วมันไม่มีสมาธิซ้อม
ก็ได้ตัดไปก่อนก็ได้กันนะคะทุกคนวันนี้เราก็เลิกเรียนแล้วนะคะโอเค ตาจ๋าหนูกลับมาแล้วค่ะ
อืม
มาแล้วไปใช่ไหมกัน โอเคค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย เจอกันวันพุธนะคะบ๊ายบาย